โห ดูดิเต็มไปหมดเลยดู สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอัดโตโยต้าแก่งคอยอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูวิธีการรีดนมวัวนมกันนะครับผมที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับพาไปดูวิธีการรีดนมวัวรีดแบบใกล้ๆเลยนะครับผมส่วนตัวผมเองผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผมตื่นเต้นเหมือนกันครับงั้นพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับไป และนี่นะครับผมผมก็เดินทางมาถึง ไร่ของพี่มงคลนะครับผมหรือมงคลฟาร์มนะครับผมที่นี่มีบรรยากาศวัวเยอะแยะไปหมดแล้วก็น้องวัวอยู่ข้างหลังผมนี่ฮะเห็นไหมครับผม ดูน้องมองมาดูน้องมองหน้าผมนี่เหมือนผมผมแบบเหมือนรู้จักกันเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมผมก็จะพามารู้จักกับเจ้าของมงคลฟาร์มแห่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของฟาร์มแห่งนี้กันเลยนะครับผมไปกันครับ สวัสดีครับพี่มงคลก็วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมที่ได้เดินทางมาที่มงคลฟาร์มแห่งนี้นะครับขออนุญาตพี่มงคลแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับผม
ครับผมมงคลหอมกลิ่นครับ เป็นเจ้าของที่นี่ครับ
ครับผม
เจ้าของฟาร์มเจ้าของบ้าน
อืมครับผมขออนุญาตสอบถามพี่มงคลนิดนึงนะครับวัวที่มงพี่มงคลเลี้ยงอยู่เนี่ยครับประมาณกี่ตัวครับพอดีเห็นเยอะมากเลยครับ
ก็มันมีหลายรุ่นนะตั้งแต่รุ่นรีดหรือรุ่นสาวรุ่นพักท้องก็ประมาณเกือบเกือบสองร้อย
เกือบเกือบสองร้อยตัวเลยเหรอครับผมโอ้โหเยอะมากเลยนะครับผมทีเนี้ยวันนี้ผมจะขออนุญาตสักนิดนึงนะครับผมพอดีเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยเห็นการรีดนมวัวเลย
สองร้อยตัว อ่า
ลูกค้าลูกค้าที่เป็นวัวนมสำหรับผมเนี่ยเยอะมากเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เคยเห็นกระบวนการการรีดนมวันนี้จะขอความอนุเคราะห์สถานที่จากพี่มงคลเพื่อไปดูการรีดนมจะสะดวกไหมครับผม
ได้ได้ได้
ได้นะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่มงคลนำไปเลยนะครับผม
ครับ อ่าอ่าเชิญทางโน้น
ครับผม โอ้ ดูดิเต็มไปหมดเลยดูน้องมองหน้าอันนี้อันนี้คือกำลังกำลังกำลังรีดอยู่ใช่ไหมครับผม
ครับกำลังรีดไอ้พวกนี้กำลังรีดคนล้างก็ล้างคนรีดก็รีด
อ๋อเอ้าแล้วอย่างนี้น้องน้องเขาเดินขึ้นมาได้ยังไงครับหรือว่าเราต้องต้อนมาหรือว่าน้องเขาเดินขึ้นมาเอง
ก็จะมีพนักงานคอย พาเขาขึ้นตรงบันไดขึ้นตรงบันไดแล้วก็จะ วนซ้ายเข้าซ้ายเข้าช่องของใครของมัน
อืมครับผม
เวลานั้นเขาก็จะ ล้างทำความสะอาดนมแล้วก็รีด
อ๋อครับผมแล้วอันนี้คือเครื่องรีดนมแบบไหนครับเนี่ยพอดีผมไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้เลย
ไอ้มันเขาเรียกว่า ระบบไปลาย
ระบบไพป์ไลน์
มันมันเป็นอ่ะมันเป็นระบบของเมืองนอกเขาเราก็เอามา เข้ามาในไทย
อืมเครื่องนี้แพงไหมครับพี่มงคล
ไอชุด ชุดเฉพาะชุดเครื่องรีดนะประมาณมันตกห้าแสนกว่า
ตกห้าแสนกว่าเลยเหรอครับโอ้โห
ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวโครงสร้างโครงสร้าง
ไม่เกี่ยวกับโครงสร้างใช่ไหมครับผมอันนี้ก็คือรีดแล้วตัวนี้ก็จะนำไปเข้าถังตรงนี้
อ่า อ่ารีด
ใช่ไหมครับผม
รีดเสร็จปุ๊บ นมมันก็จะวนวนวนมาพักอยู่ตรงนั้น
อืม
พอพอตรงนั้นตรงนั้นเต็มตรงนั้นมันก็จะปั๊มมาตรงนี้อ่ามาปั๊มปั๊มมาตรงแท้ง
อ๋อ
ตัวตัวแท้งใหญ่ แล้วก็จะเปิดใส่ถัง
ก็ ก็ต้องบอกได้ว่าอ่าน้ำนมที่ได้ออกมาจากนมของฟาร์มพี่มงคลเนี่ยคือจะไม่โดนมือของพนักงานเลยก็คือจะดูดนมจากจากเต้าของนมเลยนะฮะแล้วก็เข้าที่ถังเลย
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหมครับผม
อ่าอ่าใช่ถูกต้อง
ก็สรุปสรุปว่าถ้าเกิดอย่างนั้นก็เป็นนมที่สะค่อนข้างที่สะอาดมากเลยใช่ไหมครับ
สะอาดสะอาด
โอ
ไม่ได้โดนมือมันจะมันจะลูดรีดจากตัวแล้วก็มาตามท่อนี้ตามท่อนี้มันก็มาพักตรงนี้
้ อืม
ตรงตรงนี้เสร็จมันก็จะ มาตรงนี้ใช่ใช่เข้าถังเลย
ก็คือเข้าถังเลย แล้วถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนี่เวลาที่รีดเนี่ยคือเราต้องรีดจากเต้าแล้วก็ยกถังกันมาเองใช่ไหมครับ
ใช่ไอ้รีดจากเตาคือคือโรงตรงนี้ตัวเก่านี่ มานั่งรีดเครื่องเครื่องตัวนี้รีดเครื่องตัวนี้รีด
อ๋อ มานั่งรีดกันเอง อ๋อ
รีดเสร็จแล้วก็เอาไปเท
ซึ่ง
เทใส่ถัง
รีดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปเทใส่ถัง
เทใส่ถังน้อยอ่าเทใส่ถังประมาณห้าสิบโล
อ๋อ สดเลยนะครับผมน้ำนมสดๆเลยนะครับที่อ่าได้คั้นออกจากน้องวัวมานะครับผม เป็นน้ำนมที่มีกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะหอมแล้วก็มันมากเลยนะทำให้ผมน้ำ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะดื่มน้ำนมอันนี้ฮะเราต้องมีกระบวนการกรรมวิธีก่อนที่เราจะอันนี้ไหมครับหรือว่าดื่มได้เลย
ก็ถ้าดื่มก็ดื่มได้เลยแต่ว่ามันมันก็เหมือนของดิบอ่ะ
อ๋อมันจะคล้ายน้ำนมดิบ
อ่าเราก็ต้องไปอ่าต้องไปอุ่นสักหน่อยนึงต้องฆ่าเชื้อ
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราดื่มเราดื่มแบบดื่มแบบดิบๆนี่เลยมีอันตรายไหมฮะ
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีอันตรายใช่ไหมครับผมก็คือเป็นนมสดแบบสดจริงๆคือสดจากเต้าเลย
ค่ะ ครับ
ครับผมแล้วตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ากระบวนการการที่แบบว่าเราจะทำแบบเป็นให้แบบว่าถูกต้องเนี่ยฮะเราต้องเอาไปทำไงบ้างครับ
ก็เอาไป ต้มซะหน่อยให้มันอุ่นให้มันพอมันสุกหน่อย
อ๋อก็คือจะต้องมีผ่านกระบวนการทางวิธีในการต้มอีกสักนิดนึงใช่ไหมครับผมอ๋ออันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ที่ผมต้องที่ผมต้องศึกษาไว้
อ่า อ่าใช่ใช่ ใช่
<laughs> ไม่ใช่แบบว่าบางทีไปเห็นบ้านลูกค้าที่แบบว่าเฮ้ยนมแบบนี้เลยไปตักของเขากินอย่างนี้เลยไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้แต่ ก็ก็ได้แต่ถ้ากินเยอะไปมันจะท้องอืด
อ๋อมันจะท้องอืดครับผม ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมอันนี้ก็คือได้ถังหนึ่งแล้วใช่ไหมครับอ๋อ เดี๋ยว
เราก็จะมารวมตรงนี้
และนี่นะครับก็จะเป็นถังน้ำนมดิบนะฮะที่อยู่ภายในถังนี้นะครับผมแล้วก็โอ้โห หอมมากเลยครับผมไม่เคยได้กลิ่นไม่เคยได้กลิ่นนมวัวที่หอมขนาดนี้เลยครับอันนี้คือเป็นนมที่แบบสดๆเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถังที่เก็บน้ำนมนะครับแล้วก็เปิดน้ำนมใส่ถังใส่ถังนมตัวนี้นะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยครับ พี่มงคลครับแล้วไอ้ถังเล็กๆเนี่ยถังเนี้ยถังที่เราเห็นกันอยู่ตรงเนี้ยได้ประมาณกี่ลิตรครับ
ไอ้ถังนี้ห้าสิบลิตร ถังตัวนี้ห้าสิบลิตร ก็เต็มเต็มห้าสิบลิตรถังถังตัวนี้ก็สี่สิบลิตร
อ๋อก็คือแต่ละถังจะแต่ละถังเนี่ยแต่ละถังก็คือจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ถังตัวนี้
ครับผมอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะครับที่ได้เห็นการรีดนมวัวแบบจัดจะแบบสดๆกันตรงนี้อันนี้น้องตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ น้องตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยอายุของเขาประมาณกี่ปีแล้วครับ
อ่าอย่างอย่างพวกนี้มันมันก็ยังไม่แก่เท่าไหร่เนี่ยประมาณสามปี
สามปี
สามปีสี่ปี
สามปีสี่ปี
ส่วนมากวัววัววัวแก่ไม่ค่อยมีทุกวันนี้มัน มันไม่ค่อยแข็งแรงก็ถึงเวลาแล้วมันก็ต้องไปแล้วก็ตัวใหม่ขึ้นมาแทน
อ๋อครับผม
อ่า โรคภัยมันเยอะมันเป็นโรคนู้นโรคนี้เราก็จำเป็นต้องปล่อยเข้าไป
ปล่อยเข้าไปใช่ไหมครับ
อืมแล้วก็ตัวใหม่มาแทน
แล้ว แล้วครั้งหนึ่งที่รีดนมได้เนี่ยวัวตัวหนึ่งเนี่ยรีดนมได้ประมาณกี่กี่เดือนฮะ
อ่า หลังคลอดก็เต็มที่ก็ช่วงที่ให้น้ำนมไม่เกินหกเดือนประมาณห้าหกเดือน
อืมครับผมประมาณห้าหกเดือน
อ่า
อันนี้อันนี้ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับ
อ่า
วันหนึ่งเนี่ยพี่มงคลเนี่ยรีดนมได้แล้วเนี่ยประมาณวันละกี่ลิตรครับ
อยู่นี่รีดได้ พันกับอีกร้อยกว่าลิตร
เป็นพันลิตรเลยเหรอครับ
ได้เป็นพันลิตร
โอ้โห
เพราะว่า
มันเยอะมากเลยนะฮะ
วัวมันหลายตัวไง
อ๋อวัวหลายตัวครับผม ก็วันนี้ต้อง
ตันตันหน่อย
วันนี้โอ้โหเป็นโอกาสดีของผมมากเลยครับ ที่ได้มาเห็นนี่ผมตั้งแต่ผมเกิดมานี่ผมไม่เคยเห็นวัวที่เดินขึ้นบนลานนี้แล้วก็มารีดนมแบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับผม
ๆอ่า
ครับผม ก็ยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่มงคลมากเลยนะครับผมที่อนุเคราะห์สถานที่นะครับผม
ครับครับไม่เป็นไร
ที่ให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ถ่ายทำแล้วก็มีโอกาสได้เห็นวิถีความเป็นอยู่ของเกษตรกรวัวนมด้วยนะครับผมคราวนี้นะครับผมพี่มงคลมีอะไรจะฝากถึงแฟนเพจ Facebook ของอัตโตโยต้าพาเพลินบ้างไหมครับ
ก็ถ้าใครสนใจ อยากจะเลี้ยงวัวนมหรืออะไรก็ของผมก็ยินดีให้คำแนะนำ
ครับผม
อืมถ้าสนใจในที่เห็นเห็นเนี่ยที่จัดการเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ผมก็ยินดีให้คำแนะนำได้
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีท่านใด มีท่านใดที่สนใจว่าอยากจะเลี้ยงวัวนมอยากจะขอคำปรึกษา
ครับครับ
ใช่ไหมครับผมก็สามารถโทรมาหาพี่มงคลได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับผม
ได้ได้
ครับผมนะถ้าอย่างนั้นพี่มงคลรบกวนฝากเบอร์โทรของพี่มงคลไว้หน่อยครับเผื่ออาจจะมีแบบว่าแฟนเพจ Facebook ของอัดโตโยต้าแก่งอาอัดโตโยต้าพาเพลินเนี่ยครับโทรมาสอบถามแล้วก็ขอข้อมูลกับพี่มงคลครับผม
ก็เบอร์ผมก็ศูนย์แปดหก หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับผม
แปดห้าห้าสี่
หนึ่งห้าหนึ่งแปดห้าห้าสี่นะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของคุณมงคลไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะครับผม
ครับ เอียงหน้ามันจะเข้ามา
เนี่ยเห็นไหมครับ อ๋ออันนี้ก็คือน้องน้องเดินตอนนี้นะครับขณะนี้ฮะน้องเดินเข้ามาเองนะครับผม
นมตั้งเต้ามากเลยตรงมากเลยอะ
ครับผมดูนะฮะน้องแต่ละตัวนะครับผมเดินเข้ามาเองนะครับโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกนะฮะนะครับผมเหมือนว่าตัวเองรู้เลยว่าตัวเองจะต้องมาเข้าคิวแล้วนะครับเห็นไหมฮะสังเกตดูนะครับจะมีพนักงานนะฮะพนักงานที่คอยคอยจัดให้น้องอยู่ในในตำแหน่งที่น้องนะครับจะต้องรีดนมครับผมแล้วก็จะมีพนักงานนะครับคอยฉีดน้ำนะครับผมเพื่อล้างสิ่งสกปรกครับผมทำความสะอาดให้นะครับผมก็ตรงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็อย่างที่อย่างที่พี่มงคลเขาได้แจ้งไปนะครับว่าเนี่ยนมของที่ฟาร์มมงคลฟาร์มเนี่ยนะครับผมเป็นนมที่ค่อนข้างที่จะสะอาดมากนะครับผมเพราะว่ามีการใช้เครื่องที่ใช้เครื่องรีดนมที่ทันสมัยนะครับแล้วก็เครื่องรีดนมเนี่ยสามารถรีดโดยที่ไม่ต้องผ่านมือมนุษย์เลยนะครับผมทำให้ได้น้ำนมที่สะอาดและบริสุทธิ์มากครับผมอันนี้รีดครั้งหนึ่งเนี่ยต่อต่อต่อแท่นเนี่ยรีดได้ประมาณกี่ตัวครับพี่มงคล
ก็ฝั่งละสิบตัวทางโน้นสิบทางนี้สิบ
ฝั่งนู้นสิบก็ครั้งละยี่สิบตัวเลยใช่ไหมครับผม
อ่า ครั้งขึ้นขึ้นมาครั้งละยี่สิบแต่ว่าหัวรีดเราจะมีสิบหัวคือ
อืม
ปลดจากฝั่งนี้ปุ๊บเราก็ไปใส่ฝั่งโน้นสลับกัน
อ๋อครับผม
ทางนี้ปล่อยไปเราก็ไปใส่ฝั่งโน้น
ไปใส่ฝั่งนู้นอ๋อครับผมแล้วแล้วอย่างเงี้ยก็คือน้องเขาจะรู้หน้าที่ว่าจะต้องเดินขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ใช่ เดินต้องเดินขึ้นมาเพราะว่าเขาอ่าเราฝึกเขาจนเขาจนรู้เรื่องแล้ว
ต้องเดินขึ้นมาเอง อ๋อ โอ้โหสุดยอดเลยฮะนี่นี่เป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับผมมากเลยเพราะผมไม่เคยเห็นครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมจากอัตโตโยต้าแก่งคอยนะครับก็จะมีที่ระลึกให้กับพี่มงคลด้วยครับจะเป็นเอี้ยมกันเปื้อนเอาไว้ให้แม่บ้านนะฮะใส่แล้วก็ทำกับข้าวไว้อร่อยๆไว้ให้ทานครับผมวันนี้ก็ต้องขอมอบอันนี้ให้พี่มงคลครับผม ครับผมขอบคุณมากครับพี่สาระดีๆที่ผมนำมาเสนอทุกๆคนในวันนี้นะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมขออนุญาตฝากโปรโมชั่น Toyota Hilux Revo ด้วยนะครับผม Toyota Hilux Revo นะครับวันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับผมและก็ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมแล้วก็ข่าวดีสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับวันนี้นะครับฟรีดาวน์เลยครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมมาเลือกเอาได้เลยครับว่าท่านจะอยากได้รุ่นไหนหรืออะไรยังไงนะครับผมติดต่อสอบถามแฟนเพจ Facebook อัตโตโยต้าพาเพลินโตโยต้าหรือ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม แปด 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 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ผมเลยครับสามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาผมได้เลยครับแล้วก่อนจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook อัตโตโยต้าพาเพลินโตโยต้าและช่อง YouTube อัตโตโยต้าพาเพลิน Channel ด้วยนะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวผมพามาดูน้องวัวกันนะครับผมที่อยู่ที่คอกตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะจะเป็นโรงเก็บฟางของน้องวัวนะครับผมโอ้โรงเก็บฟางนี่ใหญ่มากเลยฮะ ครับผม เนี่ยครับก็จะเป็นบรรยากาศของการรีดนมนะฮะน้องๆก็จะ ตัวเนี้ยฮะลองดูสิฮะน้องๆก็จะขึ้นแท่นรอเลยนะครับผม น้องๆขึ้นแท่นรอแล้วก็จะมีพนักงานนะครับผมคอยทำความสะอาดนะฮะ คอยทำความสะอาดนะครับผม คอยทำความสะอาดน้องนะฮะ มาดูน้องใกล้ๆนะครับผม อืม โอ้โหดูเทียบความสูงฮะน้องตัวใหญ่มากเลยฮะ เทียบความสูงนะครับผมผมกับน้องเนี่ยน้องตัวใหญ่มากเลยครับผมก็ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้ววันหน้านะครับผมจะพาไปดูที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ